หลวงปู่จันทา ถาวโร พระอริยะที่ได้สนทนากับยมทูต หลวงปู่จันทาเป็นพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ท่านได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการสนทนากับยมทูตครั้งหนึ่งว่า ในปีพ.ศ. 2494 เมื่อออกพรรษาเป็นฤดูแล้ง ได้ไปพักอยู่ที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ตั้งใจฝึกจิตภาวนาตามที่ครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ทับได้สั่งสอนเอาไว้ โดยได้ให้คำสัตย์มั่นว่า จะไม่ถือนอนเป็นเวลา1 วัน 1 คืน ไม่ถือฉันอาหารใดๆ จะทำความเพียรอยู่ในอริยบถ3 คือ เดิน ยืน นั่ง เท่านั้น แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานจิตว่า ถ้านรก สวรรค์ นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงทรงบันดาลให้ได้เห็นในวันนี้หรือคืนนี้ จะได้สิ้นสงสัยว่าพระรัตนตรัยเป็นนายโก ผู้นำโลกสามารถนำหมู่สัตว์ออกจากวัฏสงสารและทุกข์ได้จริง จากนั้นหลวงปู่ก็ออกเดินจงกรม ก้าวขวาว่าพุทโธ ก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เมื่อครบ3 รอบแล้วก็ย่นคำบริกรรมเป็นก้าวขวาว่าพุทธ ก้าวซ้ายโธ ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันยันค่ำ พอจิตยึดมั่นกับพุทโธ ไม่นานจิตก็ปล่อยวางพุทโธ เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับสติ พอจิตรวมลงไป จิตของท่านก็วางกายวางลม วางขันธ์ทั้งหมดลงจนได้ ระดับสมาธิที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ขึ้นมาจนกระทั่งเวลาได้ล่วงไปถึงประมาณ 02:30 น.ท่านก็เดินพบเห็นนิมิตผ่านเข้ามาเป็นนายนิรยาบาล8 คนเดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ รูปร่างสูงใหญ่มหึมา ขนาดมนุษย์ธรรมดาถึง6 เท่า ทั้งหมดมีผิวเนื้อดำแดง สวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเคียนที่ศีรษะ มือถือง่าวปลายแหลม เดินเข้ามาหยุดยืน อยู่ตรงหน้าห่างประมาณ 2-3 วาเท่านั้น นายนิรยาบาลที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้ง8 คน เป็นนายนิรยาบาลมาจากเมืองนรก จะมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุไขสังขาร ซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ 16 ปี เขาหมดเกษียณภพชาติแล้ว พวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์เขาได้สิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง หลวงปู่จันทาได้ถามออกไปว่า พวกท่านคือนิรยาบาลมาจากนรกจริงหรือ จริงสิท่าน พวกที่ทำงานอยู่ในเมืองนรกเหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้เรียกว่านายนิรยาบาล ซึ่งเปรียบเหมือนพวกพลตำรวจ และมีจ่ายมบาล ซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิการบดี กรมตำรวจ มีหน้าที่ควบคุมบัญชาการอีกที หลวงปู่จึงถามต่อไปว่า พวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้นได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร นายนิรยาบาลก็ตอบไปว่า ความดีทั้งหลายก็ทำ ความชั่วทั้งปวงก็ทำ ทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือก เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว กรรมดีและกรรมชั่วนั้นจึงนำพาไปอุบัติบังเกิด เป็นนายนิรยาบาล ผู้มีหน้าที่ต้องทำงานอยู่ในเมืองนรกอันหฤโหด หลวงปู่ได้โอกาสจึงถามต่อทันที นรกนั้นอยู่ที่ไหน นายนิรยาบาลจึงคลายความสงสัยให้ฟังว่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้นอยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไปอีกเมืองหนึ่งต่างหาก ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสามจังหวัดคือ เลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ นรกนั้นเป็นสถานที่ที่ทุกข์ล้วนๆ หาความสุขไม่มีแม้แต่น้อย ทุกข์เพราะสัตว์นรกจะถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอก ด้าม พร้า ที่มีแต่ของคมๆ ของนายนิรยาบาล เป็นทุกข์อย่างนั้นหาสุขไม่มีเลย แม้แต่เศษเสี้ยววินาทีเดียว หลวงปู่จึงได้ตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมา เป็นคำถามที่แสดงให้เห็นถึงพลานุภาพของพระพุทธศาสนาที่จะช่วยให้พ้นจากนรก โดยท่านได้เริ่มว่า คนเมืองไทยนี่คงจะไปนรกกันหมดใช่ไหม นายนิรยาบาลได้ตอบว่า เปล่าหรอกท่าน ถ้าคนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และมีศีลธรรมอันดีงาม จะไม่ได้ไปนรก ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรกหรอก หลวงปู่ถามต่อไปว่า คนไทยนี้ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกล เมื่อตายแล้ว พวกท่านต้องไปนำเขามาทั้งหมดใช่หรือไม่ นายนิรยาบาลก็ตอบว่า ใช่ คนในเมืองไทยนี้ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ศาสนาใด ก็ล้วนมีรายชื่อ อยู่ในบัญชีของจ่ายมบาลทั้งหมด เป็นระบบสากล เขาไปจดไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับ ที่ซ่อน อย่างไรก็ตาม จะโกหกพกลมไม่ได้ทั้งนั้น หลวงปู่ได้รับทราบคำตอบถึงจำนวนนรกในเมืองไทยนี้ว่ามีมากมาย รวมมี4ภาค ก็ประมาณ4ขุมใหญ่ๆ และการที่คนต้องไปลงนรกกัน ก็เพราะมีความเห็นผิดในความเชื่อที่ผิดในทางศาสนา เพราะต่างคนต่างอวดว่าศาสนาของตัวนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ โดยมีความเชื่อและปฏิบัติที่ผิดความจริง เช่น การเชื่อว่าฆ่าสัตว์ไม่บาป และจะมีผู้ที่คอยรับผลกรรมแทนให้ นายนิรยาบาลจึงได้แจ้งแถลงไขเรื่องนี้ว่า การพูดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของคนหูหนวกตาบอดพูด พูดหลอกลวงโลกและให้คนอื่นหลงไปตามกันเท่านั้น เพราะเมื่อทำความชั่วลงไปแล้วก็ต้องได้รับผลของความชั่วนั้น และเมื่อทำความดีลงไป แล้วก็ต้องได้รับผลของความดีนั้นเช่นกัน เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้นจะส่งผลให้เห็นคนที่กระทำความดีเห็นเส้นทางที่เป็นความจริง คือเห็นว่าทางไปยังโลกมนุษย์หรือโลกสวรรค์ มันจะเป็นเส้นทางที่สะอาดเตียนโล่งดี เหมือนกับเขาถางไว้ให้เรียบร้อยดีแล้ว เส้นทางก็จะไปตามนั้นไม่มีผิดเพี้ยน ส่วนเรื่องของคนที่ทำบาปหรือกรรมชั่วนั้นจะส่งผลให้เห็นไปว่าทางไปนรกนั้นเป็นทางของที่สวยงาม แต่แท้จริงแล้วเป็นของที่อันตราย เส้นทางที่ดูสะอาดเตียนดี เขาก็จะเห็นเป็นเปลวไฟ เห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญ มีเลือดอาบตัวอยู่ ก็สำคัญว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง นั่นก็เป็นเพราะบาปกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือทางไปสวรรค์นั้น เขาจะกลับมองว่าเป็นปารกชัด เป็นขวากหนาม หลวงปู่ได้ชักถามนายนิรยาบาลต่อไปอีกด้วยคำถามที่น่าสนใจว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนากัน เมื่อตายไปและถูกท่านไปสู่เมืองนรก อันหฤโหด แล้วท่านทำอย่างไรต่อไปกับพวกเขา นายนิรยาบาลก็ตอบว่า เมื่อได้ไปถึงสถานที่นั้นแล้ว จ่ายมบาลจะถามว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ทำงานใดเลี้ยงชีพบ้าง สุจริตหรือไม่ บางคนก็ตอบว่าค้าขาย บ้างก็ตอบว่าทำไร่ ทำนา บ้างก็บอกว่ารับใช้ข้าราชการต่างๆ โดยจะไม่สามารถโกหกได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลจะถามต่อไปอีกว่า นับถือศาสนาอะไร ซึ่งบางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิก และฮินดู แตกต่างกันไป ทีนี้จ่ายมบาลจะถามถึงเทวดาทูตทั้งห้าคือ ชาติ ความเกิด ชรา ความแก่ พยาธิ ความปวดไข้ มรณะ ความตาย และเหล่านักโทษในเรือนจำ ในนรกนั้นแต่ละคนจะพิจารณาเห็นเป็นอย่างไร โดยคำถามนั้นจะถามไปทีละศาสนา ตอนแรกก็จะถามถึงศาสนาพุทธก่อน ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหญิงชาย ก็ตอบว่าเป็นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ฝังอยู่ในใจของเขา จึงดลบันดาลจิตใจของคนเหล่านั้นให้เป็นปราชญ์ คนเหล่านั้นมีความฉลาด รู้สิ่งทั้งปวงนั้น ตอบคำถามโดยไม่เกื้อเขิน ไม่เดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญ ต่อจากนั้นจ่ายมบาล ท่านก็จะถามอีกเรื่อง ข้อธรรม เรื่องการสมถะ วิปัสสนากรรมฐาน และศีลสมาธิ ปัญญามีหลักพิจารณาเป็นอย่างไร นายนริยบาลดูจะต้องชี้ว่า หากเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ด้วยการยึดเอาพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งด้วยอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ฝังอยู่ในใจ และเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ เขาก็จะตอบได้ โดยทุกๆสรรพสิ่งในโลก เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และได้ตั้งคำถามที่น่าสงสัยอยู่4ประการ เป็นปริศนาว่า วัด6คืออะไร วัด7คืออะไร และสีมา8คืออะไร คนที่สำรวมกายวาจาใจไว้ และสร้างคุณงามความดีอยู่เป็นประจำก็จะตอบได้ว่า จากนั้นจ่ายมบาลจึงว่า พวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้จริง ได้รู้จักศาสนาที่ดี เป็นศาสนาที่ล้างบาปได้ เป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญกุศล คุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น เป็นศาสนาที่ป้องกันโลก คือหมู่สัตว์ไม่ให้ไปถึงอุบาย ถึงไปก็ไม่ได้เสวยทุกข์ วิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ต้องไปตกนรก แต่จะได้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก หลวงปู่จึงนึกถึงคำสอนที่ปฏิบัติมาได้ว่า นี่แหละคือพระอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และศีลธรรมที่ได้ประพฤติปฏิบัติหมั่นเพียรอุตสาหะ ด้วยละเว้นความชั่วทั้งทางกาย วาจา ใจ ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใส ติดตามรักษาอยู่เป็นนิจ จะป้องกันให้ไม่ตกไปสู่โลกที่ขั้วใต้ ดังพุทธภาษิตที่ว่า ธัมโม หเว รักขติ ธัมมะวาริง แปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษาไม่ให้ตกไปอยู่ในโลกที่ชั่ว ธัมโม สุจินโน สุขมาวหิต ธรรมที่ประพฤติปฏิบัติมั่นคงดีแล้ว ทั้งกาย วาจา ใจ อบายไม่ได้ไปแน่นอน ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปล้วนๆ จ่ายมบาลเล่าต่อไปว่า หากผู้ใดรู้แจ้ง จะสั่งให้นายนิรยาบาล นำผู้ที่เคารพนับถือศาสนาที่รู้แจ้ง ได้กลับไปเกิดยังเมืองมนุษย์อีก ต่อมาจ่ายมบาลก็หันมาชักถามผู้นับถือศาสนาอื่นๆว่า ศาสนาของท่านสอนอย่างไร ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศาสนาที่ดี หรือไม่ได้สอนให้พ้นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เป็นคนดีนั้น ก็ตอบว่าไม่รู้ จ่ายมบาลก็ถามเรื่องปริศนาธรรมอีก และหลักสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวกับคำสอนของศาสนาที่ดีทั้งหมด ก็ไม่มีใครตอบได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลก็เรียกให้ยมทูตพาคนเหล่านั้นไปลงนรก ซึ่งก็แล้วแต่กรรมของสัตว์เหล่านั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด บางพวกก็หมื่นปี บางจำพวกก็แสนปี ต่างถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกด้ามกล้า พระด้ามคมของนายนิรยาบาล เป็นทุกข์ไปจนกว่าจะพ้นจากสถานที่นั้น เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็จะต้องไปเป็นเปรต พ้นจากเปรตแล้วก็ไปเป็นอสุรกาย แล้วไปเป็นเดรัจฉานต่างๆ ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ ใช้กรรมใช้เวรอยู่อย่างนั้น ไม่มีวันจบสิ้นได้ เป็นทุกข์ยากแสนลำบากไร้ทรัพย์ อปัญญา เพราะความดีของตนไม่มี นายนิรยาบาลได้เล่าเรื่องต่างๆ ในเมืองนรกให้หลวงปู่ได้ฟังอย่างนั้น และก่อนจะจากไป นายนิรยาบาลก็ได้กล่าวกับหลวงปู่ทิ้งท้ายว่า ท่านอาจารย์ บวชในพุทธศาสนาแล้ว ก็จงไปเทศแนะนำพร่ำสอน พี่ป้าน้าอา ให้เขาทั้งหลายเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ลดละ ชีวิตร่างกายส่วนแต่เสื่อมสลาย พิจารณาธาตุขันธ์ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่เสมอ จึงจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในโลกสงสารอีกต่อไป จิตใจจะเห็นว่าธาตุขันธ์ไม่พอกับความต้องการ ไม่นานก็จะพลัดพรากกันไปเท่านั้น แล้วจงบอกให้คนเหล่านั้น ให้เรื่องรีบสร้างบุญ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง รีบสะสมแต่บุญกุศล ทานศีลภาวนากอบโกยเอาบุญกุศลใส่ตนไว้ จะมากจะน้อย ประณีตปานใด ก็เป็นของเราหมด ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยน้ำใสใจจริง แม้เพียงน้อยนิด ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ตกนรกเป็นแน่นอน จากนั้นพวกนายนิรยาบาลก็ลาจากไป ต่อมาไม่นาน หลวงปู่ก็ได้เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง เดินออกจากบ้านเฉลียงลับ เมื่อเดินมาถึงก็กราบหลวงปู่แล้วพูดว่า ท่านอาจารย์ ดิฉันหมดเกษียณภพชาติมนุษย์ จะได้ไปเมืองนรก ใจร้อนเหมือนไฟ ขออนุโมทนาส่วนบุญกับท่านบ้างเถอะ หลวงปู่ก็เลยอุทิศส่วนบุญให้ว่า แม่หนูน้อย จงตั้งใจยินดีในการโมทนารับส่วนบุญกับหลวงพ่อนะ บุญกุศลทั้งปวงที่ได้บำเพ็ญภาวนามา ขอแบ่งครึ่งให้นะ แม่หนูน้อย จงตั้งใจโมทนารับเอาไปเถิด เมื่อเธอได้รับบุญนั้นไป แล้วก็กล่าวว่า ใจร้อนๆเมื่อครู่ เมื่อได้รับส่วนบุญจากหลวงปู่แล้ว ใจก็เย็นสบายดี จะไปตกนรกไหม หลวงปู่จึงปลอบใจว่า ไม่ตกหรอกแม่หนูน้อย จงบริกรรม พุทโธ ธัมโม สังโฆเสมอ อย่าได้ลดละ อย่าได้ประมาท เมื่อไปถึงนรกแล้ว จ่ายมบาล เขาจะซักไซไต่ถาม เรื่องเทวดาทูตห้า และอำนาจของพุทโธ ธัมโม สังโฆ ที่ฝังอยู่ในจิตใจของแม่หนูน้อยนั้น จงตอบได้โดยเร็วพลัน สมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้น ล้วนเกิดขึ้นจากพุทโธ ธัมโม สังโฆทั้งนั้น เธอก็รับคำว่าเจ้าค่ะ จากนั้นก็กราบเสีย3 ครั้ง แล้วขอลาออกเดินทางตามนายนิรยาบาลไป หลวงปู่ก็จดจำรูปร่างลักษณะของสาวน้อยคนนั้นไว้ เป็นคนผิวขาว ไว้ผมยาว ใบหน้ารูปใบโพธิ์ สวมเสื้อผ้ากลางเก่ากลางใหม่ มีผ้าขาวเฉลียงบ่า นุ่งผ้าสิ้นมีลวดลายที่ปลายทั้งสอง ในขณะนั้นเป็นเวลาตี 3กว่าแล้ว จิตก็เลยถอนออกจากสมาธิ พอจิตถอนออกแล้ว ได้ยินเสียงร้องไห้มาจากบ้านเฉลียงลับ ซึ่งวัดกับบ้านอยู่ไม่ไกลกัน พอตื่นเช้าก็ออกบิณฑบาต พอกลับมาถึงวัดก็มีโยมที่เป็นผู้ชายนำอาหารอันประณีตมาถวาย แล้วจึงพูดว่า ท่านอาจารย์ครับ เมื่อคืนลูกสาวของข้าพเจ้า เธอได้ขาดใจตายเสียแล้ว เมื่อเวลาประมาณตี 3ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่หญิงสาวคนนั้นไปหาหลวงปู่ในนิมิตนั้น ก็เป็นช่วงระยะเวลาตี 3 ก็เลยพูดกับโยมด้วยความถ่อมตนไปว่าอาตมาเพิ่งมาอยู่ใหม่ ไม่เคยพบเห็นลูกสาวของโยม แต่ก็จะแถลงไขให้ทราบลูกของโยมนั้น หมดเกษียณภพชาติก็เพียงแค่นั้นเพราะบุญเก่าเขาเอามาน้อยมีนายนิรยาบาล8 คน มาเอาตัวไปพวกนายนิรยาบาลก็มาสนทนากับอาตมาอยู่ที่วัดนี้แหละ เขาบอกว่าหญิงสาวมีอายุแค่16 ปีหมดเกษียณภพชาติเพียงแค่นั้น แล้วทีนี้ลูกสาวของโยมเป็นคนผิวขาวไว้ผมยาวใบหน้ารูปใบโพธิ์สวมเสื้อกลางเก่ากลางใหม่มีผ้าเฉลียงบ่านุ่งผ้าสิ้นมีลายคล้ายงูเหลือมใช่ไหม ใช่แล้วครับมันไม่ผิดหรอกลักษณะถูกต้องตรงทุกอย่าง ลูกของโยมเป็นคนมีกิริยามารยาทที่งดงามเรียบร้อยสุภาพมีท่าทางเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ใช่แล้วครับ ลูกของข้าพเจ้าเมื่อเกิดมาพอรู้เดียงสาแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำบุญ แล้วจะไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่ว่าจะงานบวชบุญบวชบุญกฐินหรือบุญอะไรไหนใกล้หรือไกล ที่บ้านน้อยเมืองใหญ่ต้องไปร่วมงานทั้งนั้นบางทีก็ไปนานเป็น10 วันหรือ20 วัน แล้วกลับมา ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ พอหลวงปู่ได้ฉันข้าวเช้าเสร็จแล้ว โยมผู้เป็นทายก ก็นิมนต์ไปทำพิธีเพื่อเผาศพลูกสาวของเขาตั้งแต่เช้า เมื่อไปถึงหลวงปู่เปิดฝาโลงดูก็เห็นศพรูปร่างหญิงสาวเหมือนอย่างที่เขาไปเห็นในนิมิตเมื่อคืนพอทำกิจพิธีทุกอย่างเสร็จแล้วก็เผาศพเป็นการเสร็จสิ้น เรื่องนี้หลวงปู่จันทา ถาวโร ท่านได้เห็นด้วยตนเองว่านรกนั้นมีแน่นอน เพราะได้เห็นทูตานุทูตคือนายนิรยาบาล ผู้ที่ส่งสารให้ทราบพร้อมทั้งมีคนตายให้เห็นเป็นพยานอีกด้วย ท่านก็สิ้นสงสัยที่ในเรื่องนรกสวรรค์ที่เคยมีมาทั้งหมดในเรื่องเล่าของหลวงปู่นั้นไม่ได้ระบุว่าหญิงสาวที่ท่านได้พบ จะมีสุคติหรือทุคติ เป็นที่ไป แต่เมื่อพิจารณาจากกรรมของหญิงสาวแม้เธอมีอายุสั้นแต่ก็มีข้อปฏิบัติในขณะที่ยังมีชีวิตเป็นอย่างดี และมีความเย็นใจในตอนสุดท้ายที่ได้มาขอส่วนบุญกับหลวงปู่ไป เชื่อได้ว่าเธอน่าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ แม้ในเรื่องเล่านั้นจะมีแต่การเผชิญหน้าของหลวงปู่กับนายนิรยาบาลเป็นการถามตอบปัญหาธรรมซึ่งกันและกันแต่เราก็จะเห็นได้ว่าทัศนคติหรือจิตที่ถูกตั้งเอาไว้ดีแล้วจะเป็นเหตุให้ภพภูมิที่ดีเป็นที่ไป คนที่จะตกนรกในแง่มุมจากเรื่องเล่าของหลวงปู่ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญ ไม่เชื่อผลของกรรม ทำให้ขาดความรู้ในการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง